ถ้าทุกคนไม่กดไลค์คลิปนี้หมาตัวนี้จะตายนะครับผม เอื้อ ทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วใช่ไหมครับว่าเกม Dead Rails นี่มันต้องใช้เน็ตในการเล่นนะนะ ไม่ว่าจะเป็นการเล่นกับเพื่อนหรือเล่นกับคนในออนไลน์ มันก็ต้องใช้อินเทอร์เน็ตในการเล่นเกมอยู่ดีนะ แต่จะเป็นยังไงถ้าเราเล่นเกม Dead Rails ไม่ใช้เน็ต โดยการโหลดมาจากในแอป Play Store มันจะเป็นยังไงไปดูกันเลย โอเคเข้าเกมมาแล้ว อะไรเนี่ยมีอดาร์ตี้ทิปด้วยอย่างนั้นเหรอ โอ้โห มีรถไฟไม่พอมีอดาร์ตี้ทิปด้วย เข้าเกมมา มีถ่านให้สามก้อน โอเค ไปเอาถ่านไปขาย เอ้ยไม่ใช่ เอาทองไปขายดิถ่านอะไรล่ะ เอามาขายซิ ขายไป ห้าสิบบาทเหมือนกัน มีแค่อันเดียวเอง โอ้โห ซื้อมา เงินหมดละ เก็บมา โอเค ไป อย่างน้อยเขาก็มีถ่านให้เราสามก้อนนะ เออ ของในร้านนี่ไม่ค่อยจะมีอะไรเลย โอเคไม่เป็นไร เข้าใจได้ว่าเกมน่าจะเพิ่งเปิด เก็บมาเลย เก็บมาดิเฮ้ย โอเค เติมเชื้อไฟเสร็จ โอ้โห ออกเดินทางเร็วมากเลย ไม่รู้ว่ามันจะมีอะไรบ้างเลยเนี่ย มีพวกอะไรบ้างวะ มีสถานที่ใหม่ๆอะไรหรือเปล่าวะ เฮ้ย มีบ้านด้วย มีบ้าน มีบ้าน เดี๋ยวจอดก่อนดิเฮ้ย ไหนปืนยิงดิ โอ้โห ปืนเบามาก ไป ผมมีถ่านด้วย โอ้โห ทำไมดีขนาดนี้ มันมีอะไรบ้างวะเนี่ย มีพวกซอมบี้ ซอมบี้ก็เก็บเข้ากล่องไม่ได้ เอ้ยไม่ใช่เก็บเข้ากระเป๋าไม่ได้ ไปเติมเชื้อไฟ ไปต่อดีกว่า โหบ้านสีชมพูแป๊ดเลย ของด้านในมันแทบจะไม่มีอะไรให้เก็บเลยเนี่ย เออ ตอนนี้เก้าร้อยเมตร เราจะไปลองถึงหนึ่งหมื่นเมตรดูนะ มีอะไรหรือเปล่า โหโล่งมาก ไม่มีอะไรเลย อันนี้มีพวกอะไรบ้างไม่รู้ โหแต่น้ำมันรถยากนะเนี่ย โอ้โห ขี่มาสักพักหนึ่งยังไม่เจออะไรเลยเนี่ย เจอแค่บ้าน แต่ว่ามันโล่งมากเลยนะ ไม่มีอะไรเลย มีแต่ทะเลทรายดูดิ โอ้โห และด้านหน้านั่นมันคืออะไรวะนะ โอ้เดี๋ยวบอกนะมันถึงแค่ห้าพันเมตรน่ะ แล้วก็เป็นแบบฐานเลยอะใช่ไหมเฮ้ย อาจจะใช่เนี่ย ไม่มีอะไรเลยนะ เออ ดูดิ damage พั่วแทบจะแรงกว่าไอ้นี่ด้วยนะปืน แล้วดูด้านในบ้านมีไม่กี่อย่างเองนะ เออ แบบพวกหมู่บ้านข้างทางเกมนี้ก็ไม่ได้มีอะไรเลยนะ มีแค่บ้านอะไรต่างๆ เนี่ย ซึ่งมันก็น่าเบื่อนะ เออ จะไปถึงหมื่นเมตรก็น่าจะเลิกเลยละ โอเคถึงหมื่นเมตรแล้วนะ โอเค งั้นก็พอแค่นี้แล้วกันนะ โอเค งั้นคลิปนี้ก็พอแค่นี้แล้วกันนะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะ บ๊ายบายครับ